การเฮ็ดเกษตรบ่จำเป็นต้องว่าสิขายเสมอไปครับเฮ็ดไว้กินในครัวเรือนเหลือกับแจกพี่แจกน้องเหลือจากพี่แจกพี่แจกน้องแล้วก็เอาไปขายครับแบ่งปันบ่ได้แบบว่าต้องเป็นธุรกิจต้องเอากำไรเท่านั้นเอากำไรเท่านี้มันสิเป็นแรงในการถ่อในการเฮ็ดเกษตรเลยครับมันจะบ่แม่นหัวใจของการเฮ็ดเกษตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องวุฒิภัคภพเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ น้องวุฒิคะ ให้ผู้จัดการถามเนี่ยค่ะ ว่าอีหยังเป็นแรงจูงใจให้มาเป็นเกษตร เต็มโตค่ะ
แรงจูงใจเนาะ ก็ไปเห็นในหนังสือเป็นในสื่อต่างๆโทรทัศน์ต่างๆก็เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดไหมครับ ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งมันก็ ประสบผลสำเร็จแน่ล้มเหลวแน่แล้วก็ปรับเปลี่ยน ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้มากก็เอามาปรับ ใส่เข้ากับสวนครับ
เฮ็ดมาจักปีละค่ะ
5 ปีแล้วครับปีเข้าปีที่5แล้วครับ
โอ้ย5 ปี ก็คือเริ่มแรกเฮ็ดเลยนี่ก็บ่ได้ประสบความสำเร็จเลยเนาะค่ะ
บ่ครับบ่ครับ การเฮ็ดเกษตรปัจจัยอีหลีก็อยู่ในเรื่องน้ำครับ ก่อนจะเฮ็ดเกษตรอีหลีต้อง เข้าใจก็เรื่องน้ำก่อนครับ
เป็นจั่งใดค่ะ
ตอนที่แรกเนาะผมขุดคลองรอบหน้าพื้นที่มันประมาณ7 ไร่ 7 ไร่บัดนี้ขุดไปแล้วก็มาดำหน้าแล้วก็ปล่อยปลาลงเลี้ยงบัดนี้ ในการแบบว่า เอารถเกี่ยวมาเกี่ยวบัดนี้มันก็จะเกิดเฟี้ยงเน่า บัดนี้ปลาก็จะตายไปเลยครับปลาที่ปล่อยไปมันก็จะตายไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ประสบปัญหาปีแรก พอมาปีที่สองก็มาขุดคลองขึ้นอีก ข้างในที่หน้าของแต่ของขึ้นอีกฝั่งหนึ่งจะเฮ็ดคลองตรงกลางรอบพื้นที่ไหมครับก็จะมีบ่อเก็บน้ำอยู่2
ค่ะ
บ่อ มีคลองใส่ไก่ทางทิศตะวันออกและก็ทางทิศตะวันตกไว้แต่เก็บน้ำ พ่อมาเฮ็ดอีกกับประสบปัญหาอีก น้ำแห้งแล้งคลองใส่ไก่ครับ
เอ้า <laughs>
บัดนี้ ก็ไปเห็นในสื่อโทรศัพท์ใน YouTube มาสิ ของอาจารย์โกวิทเพิ่นเฮ็ดธนาคารน้ำก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นในสวนของตะของเจ้าแรกในบ้านกระเบื้องน้อยที่มีธนาคารน้ำ ก็มาขุดเป็นธนาคารน้ำระบบเปิด อยู่5 จุดครับ เป็น5 จุด มีบ่อเปิดบ่อล่ม บ่อรับน้ำ ตามที่อาจารย์เพิ่นได้แชร์ลง YouTube นะครับ
ค่ะ ขุดจั่งใดคะเอารถจกมาจกเลยบ่
บ่ครับขุดเป็นแบบขึ้น น้ำสางเขาเนี่ยนะครับท่อ 80ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขุดลงไปบางจุดกับพ่อน้ำเร็ว กะ ห้าปอก 6 ปอกเลิกสุด8 ปอกถึง9 ปอกครับ
ปาดมันเลิกปานนั้นขุดจังไดล่ะค่ะบัดนี้
ก็ขุดมือแล้วก็ถ้อยใส่ก็คุขึ้นมาครับ
ขุดมือ
แม่นครับขุดมือกับบักจอบนี่แหละครับ
จะเว้าเล่นอยู่บ่นี่
บ่ครับบ่อีหลีครับ มีในเฟซบุ๊กครับ
โอ
ผ้มเอาลงเฟซบุ๊กไว้อยู่
เฟซบุ๊กชื่อหยังค่ะ
บ้าวเกษตรครับ
บ่าวเกษตร
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวสิเข้าไปเมืองเด้อค่ะเด้อ
ครับ
พี่น้องคะพอดีมื้อนี้มาเจอน้องเพิ่นโดยบังเอิญเด้อค่ะมาฟังประสบการณ์เพิ่นว่าล้มลุกคลุกคลานมากกว่าจะได้มา ฮอดทุกมื้อนี้นะคะก็บ่ธรรมดาเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่น ก็ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการเฮ็ดเกษตรบ่จำเป็นต้องว่าสิขายเสมอไปครับเฮ็ดไว้กินในครัวเรือนเหลือกับแจกพี่แจกน้องเหลือจากพี่แจกพี่แจกน้องแล้วก็เอาไปขายครับแบ่งปันครับ ขายกับบ่ได้ขายราคาแพง ก็ขายตามที่เพิ่นซื้อได้เฮาขายได้การเฮ็ดเกษตรนี่บ่ได้แบบว่าต้องเป็นธุรกิจ ถ้าเฮ็ดเป็นธุรกิจมันจะล้มเหลวครับ ถ้าเฮ็ดเป็นแบบธุรกิจว่าต้องเอากำไรเท่านั้นเอากำไรเท่านี้มันสิเป็นแรงในการท้อในการเฮ็ดเกษตรเลยครับมันจะบ่แม่นหัวใจของการเฮ็ดเกษตร
อืม ค่ะ
การเฮ็ดเกษตรก็คือตามรอยของพ่อเฮานี่แหละครับของพ่อหลวงเฮานี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดไว้
ค่ะ
เพิ่นได้ ให้เฮาการเดินรอยตาม
ค่ะพี่น้องคะสามารถติดตามน้องเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อที่
สวนบ่าวเกษตรครับ
สวนบ่าวเกษตรค่ะพี่น้องวัยรุ่นสมัยนี้นะคะหายากแฮงที่จะมักเกษตรค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วผมก็ดำนาเพราะระบบถาดเนาะ กาถาดโยนไหมที่เป็นเขาหน้าโยนน่ะแต่ว่าเอาไปโยนเอาไปดำเป็นแถว
ค่ะ
เขาก็งามดีอยู่แต่ประสบปัญหาคือกันครับน้ำท่วมบ่ได้เกี่ยวครับ
โอ้ยแต่ละปีนี่ก็คือจะเจอปัญหาต่างกัน
แม่น
ท้อบ่ค่ะ
บ่ท้อครับปีนี้ก็ น้ำมาไว ก็ดำเป็นบางส่วน ปีนี้ก็บ่ได้ปล่อยปลาหลายก็คิดว่า สิปรับใหม่สิปรับแผนใหม่แต่ก็มันมีปลาเหลืออยู่ ในพื้นที่เหลือบางส่วนก็ เอาเทคโนโลยี มาเฮ็ด พันธุ์ปลาเองครับคือว่าเอาระบบโซลาร์เซลล์มาเปิดน้ำให้ตลอดทุกมื้อทุกมื้อ ปลาตะเพียนที่อยู่ในนาผมมันก็จะไข่ออกมาแล้วครับเพราะว่าเห็นลูกมันแล้วครับ
อ๋อบ่ค่ะ
แม่นครับ เอาพอแม่พันธุ์ที่มันเหลือ ในบ่อของเฮาออกมาใส่แล้วก็มาเปิดน้ำโซลาร์เซลล์มันก็จะมีลูกให้เองครับโดยบ่ต้องไปซื้อเขา
โอ้นี่คือการเพาะพันธุ์
แม่นครับ
ในนาเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับถ้าเขาไปเบิ่งใน Facebook ของบ่าวเกษตรก็จะเห็นหลายๆอย่าง การลงทุนที่แรกก็คือไป
อืม
ของบ่าวเกษตรมีหลายเนาะมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีห่าน มีปลา ปลาเฮาก็จะเลี้ยงแบบจังได๋ล่ะ บ่ใส่อาหาร เลือกปลาที่บ่กินอาหารของตามท้องตลาดเนาะก็จะเลือกเป็นปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยมันกินผักกินหญ้าอยู่ในสวนของเฮาเฮาก็ตัดลงให้มันกิน
ปลากินพืช
แม่นครับ จะเน้นเป็นพวกปลากินพืชเฮาจะบ่เลี้ยงแบบปลาที่กินหัวอาหารนะครับ
ก็คือลดต้นทุนเฮานำจั่งซี้ <laughs> เพราะถ้าเฮาทุนบ่หลายเฮาก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแม่นบ่
แม่นลดต้นทุนครับ แม่นแม่นครับแม่น
อืม
เฮาก็เลือกแบบให้มันเหมาะสมกับที่สวนของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ เป็ด อย่างที่เป็ดไข่ เฮาก็ไปซื้อจากตลาดมา ประมาณที่ผมซื้อมาปีนั้นจนกระทั่งปีนี้ผมก็เพาะพันธุ์ออกมาหลายรุ่นแล้วครับ
โอ้ค่ะ
มี พ่อพันธุ์ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่ง แม่พันธุ์ก็จะเป็นเป็ดกากีแคมเบลเอาสองสายพันธุ์มาผสมกัน
โอ
กากี้เขาจะไข่ดก ปักกิ่งเขาจะไข่ใหญ่ ผมเฮ็ดพันธุ์อยู่ซุมื้อนี่ก็ มีคนมาแบ่งปันเอาลูกไปเลี้ยงหลายหลายหลายหุ่นแล้วครับ
โอ้ค่ะ สุดยอดเลยปลากระเพาะพันธุ์เอง
แม่นครับ
เป็ดกระเพาะพันธุ์เอง
แม่นครับ
สิเฮ็ดหยังอีกค่ะปีนี้เอ้า <laughs>
ปีนี้ กะ วนเวียนวนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละครับ
ค่ะปีนี้เจอปัญหาแล้วบ่ค่ะเอ้า
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอปัญหาหยัง
น้ำมาไวครับปีนี้
น้ำมาไว้
แต่กับบ่ย่านครับเพราะว่า เขามีธนาคารน้ำธนาคารน้ำเขาก็จะ ดูดลงเก็บไว้ในพื้นที่ของเขาแล้วก็ออกไปในข้างเคียงนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
สุดยอดเลยเอาพี่ถามแนวว่ารุ่นเล่าวข้าวเดียวกันจังซี่เขาก็ไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานกรุงเทพจังซี่อยากอายหมู่บ่ค่ะมาเฮ็ดเกษตร
บ่ ครับบ่อยากอายครับบ่อยากอาย อยู่ในธรรมชาติมีความสุขหลายครับ
อืม ได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ
บ่ครับผมพ่อแม่ผมเสียแล้วครับ
เอ้า
พ่อแม่ผมเสียแล้ว ผมเอาพี่สาวแม่มาดูแลครับพี่สาวแม่เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงครับเพิ่นอายุหลายแล้วอยู่นำกันแค่สองคนครับ
เอาบ่ค่ะ
ครับ
อุ้ยขอโทษหลายๆพี่บ่ฮู้ <laughs> อุ้ยสุดยอดเลย
<laughs> ว่าเป็นหยังครับ ก็เฮ็ดเกษตรผู้เดียวนี่แหละครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดคนเดียวเลย
แม่นครับเฮ็ดผู้เดียว พ่อได้เฮ็ดเกษตรกันพ่อได้เลี้ยง ชีพอยู่มันก็มีเงินหมุนเวียนในสวนอยู่ครับ
โอ้ก็คือเลี้ยงตัวเองนำเลี้ยงป่านำ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้พี่เปลี่ยนจากช่องเกษตรเป็นช่องหาคู่ดีบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> เอาน้อง
วุฒิครับ
วุฒิคะมื้อนี้ฝากช่องทางการติดต่อไว้แหน่ค่ะเนาะ เผื่อมีคนอยากแบบว่า อยากเข้ามาชมสวนจริง หรือว่าอยากมีเรื่องปรึกษาจั่งซี้เนาะค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เนาะครับ 0624389345
ค่ะ
แล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ สวนบ่าวเกษตรครับ
ค่ะ โอ้ ได้ฟังประสบการณ์นี่คร่าวๆนะคะ แม่นบ่คะน้องวุฒิ
แม่นครับถามว่าอีหลี
นี่คร่าวๆ
5 มื้อก็บ่จบครับ เรื่องเกษตรเนี่ย
โอเคค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปสวนเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ แม่น
ค่ะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวสวน
ให้สวนมันสวยงามกว่ากันครับ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ให้ช่องใดเขาไปเปิดทำรายการเลยครับขอให้พร้อมกว่านี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ เอาน้องวุฒิคะ มื้อนี้อยากให้น้องวุฒิฝากอิหยังถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเนี่ยค่ะ
ก็การเฮ็ดเกษตรนี่ก็เป็นทางเลือกชนิดหนึ่งเด้อครับ อย่าว่ามันจั่งใดล่ะ อย่าว่ามันเชย การเฮ็ดเกษตรนี่ก็คือว่าสร้างธรรมชาติให้แก่ส่วนรวมซะครับ แค่นี้แหละครับ แค่นี้บ่ ผมก็บ่ฮู้เว้าครับ
โอเคค่ะ น้องวุฒิคะ มื้อนี้พี่ขอบคุณหลายๆ สำหรับ
ครับ
การแชร์ประสบการณ์การทำเกษตรเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ผมก็ตื่นเต้นคือกันครับ กำลังออกยูทูบนี่แหละครับ
ก็คือเป้าหมายก็คือสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะ
แหล่งอาหารให้กับครัวเรือนของเจ้าของครับ
ค่ะ พอสร้างแหล่งอาหารได้แล้ว ตอนนี้มันกลายมาเป็นรายได้เลี้ยงเจ้าของกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ แม่น แม่น
ค่ะ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวผู้จัดการกับบ่าวนิวจะไปเยี่ยมสวนเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ค่ะ ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ มื้อนี้จั่งใดก็ขอบคุณน้องวุฒิหลายๆ ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ